สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็ ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องหลักๆของผมนะครับจะเป็นช่องหลักเลยที่ผมทำคลิปนะครับ Saranrom Coin Channal นะครับเป็นช่องที่แนะนำอัปเดตข้อมูลเหรียญแล้วก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญบ่อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับหรือว่ารีวิวตัวอย่างเหรียญหายากนะครับเหรียญหายากแบบไหนเหรียญหายากในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบเหรียญหายากระดับตำนานเลยนะครับก็อาจจะไม่เคยมี ใครได้พบเห็นกันบ่อยๆนะครับหรือว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ามีใครเคยเห็นเคยพบเจอเหรียญแบบนี้บ้างนะครับเหรียญแบบนี้คือเหรียญที่หลายๆช่องทำคลิปรับซื้อกันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับเหรียญในตำนานเหรียญปลดหนี้เหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับเหรียญแรกนะครับเหรียญนี้เลยนะครับเป็นเหรียญ5บาท นะครับครุฑเฉียงแต่ว่า ไม่ใช่ครุฑเฉียงแบบธรรมดานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2524 นะครับปกติเราจะพบเจอกันบ่อยๆก็มีปี 22 กับ 20 นะครับเหรียญนี้ดูที่ปีพ.ศ. นะครับ 2524 นะครับก็คือ ก็ยังไม่ค่อยเห็นในกลุ่มนักสะสมเอามาโชว์กันเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญต้นแบบ ได้มาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็จำแหล่งที่มาไม่ได้นะครับก็คือที่พบเจอที่เห็นอยู่ก็น่าจะเป็นเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่ของผมนะครับก็คือได้รูปมานะครับ ราคาเล่นกันหลักแสนนะครับอันนี้คือเหรียญแรกนะครับ5บาทครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2524 เหรียญปลดหนี้เหรียญที่1นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญอีก1เหรียญนะครับที่มีช่องรับซื้อกันบ่อยๆนะครับแต่ว่าช่องผมอาจจะไม่ค่อยได้รับซื้อไม่ค่อยได้ทำคลิปเหรียญแนวนี้นะครับ เพราะรู้ว่ามันหายากนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆนะครับเหรียญที่2เหรียญนี้ก็คือเหรียญ5บาทหลังเรือหงส์ปีพ.ศ. 2529 นะครับก็เหรียญปลดหนี้เหรียญพารวยเหรียญอะไรสักอย่างนี่แหละครับก็คือ ที่หลายๆช่องเขารับซื้อกันนะครับผมก็พอมีข้อมูลแต่ก็คือผมรู้ว่าหายากผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปรับซื้อแต่ว่ามาทำคลิปรีวิวก็แล้วกันนะครับจะได้รู้จะได้เป็นความรู้กันนะครับเหรียญ5บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2529 นะครับอีก1เหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับปี29นะครับเราพบเจอบ่อยแค่ปี30แล้วก็31ปี29ยังไม่เคยเห็นใครเจอเลยนะครับ แล้วมาถึงอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหายาก หลักแสนเช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้มีตัวตนมีเจ้าของนะครับเป็นของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ อาจารย์ท่านนี้จะมาให้ความรู้บ่อยๆในกลุ่ม ในกลุ่มนักสะสมนะครับก็คือ ท่านได้เหรียญนี้มานะครับก็คือจากมีพ่อค้ารุ่นเก่าๆเอามาขายให้ท่านนะครับก็เป็นเหรียญ5บาทครุฑตรง พระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กนะครับอันนี้เหรียญหายากนะครับแพงที่สุดด้วยนะครับเหรียญหลักแสนแต่ว่ามีให้เห็นกันจริงๆนะครับเจ้าของเหรียญก็มีตัวตนจริงๆนะครับสำหรับเหรียญ5บาทครุฑตรงแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเหรียญนี้เลยนะครับก็เป็นเหรียญของอาจารย์ท่านนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันแล้วก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆ FC ของ Saranrom Coin Channel นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ